Two, three.
หลังจากที่สอนวิธีการใส่แบตเตอรี่ที่ปลอกคอแล้วนะคะ ทีนี้จะมาสอนวิธีการเซต ระบบ การใช้งานที่ตัวปลอกคอนะคะ ว่าเราจะใช้ระบบไหนกับสัตว์เลี้ยงของเรา ในตัวปลอกคอนี้มีทั้งหมดอยู่เจ็ดระดับค่ะ เราจะเซตให้ เริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยนะคะว่าแต่ละระดับเนี่ยเซตกันยังไง ก็จะถือตัว setting ตรงนี้ขึ้นมานะคะ ก็ใช้ตัวสีเงินที่ ที่มองเห็นอยู่ตรงช่องสามเหลี่ยมตัวนี้ค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปไปเซตระบบกับตัวปลอกคอ ง่ายๆค่ะ ตรงนี้ก็ตัวปลอกคอก็จะมีตัวครึ่งวงรีอยู่ตรงข้างๆปลอกคอนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเพื่อจะให้เราได้รับทราบว่าแต่ละระดับไหนเนี่ย ที่เราเซตเนี่ยบอกบอกบอกระดับ ยังไงอะนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็เข้าไปที่ตัวสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้คือระดับ ตัวเสียงตืดลองเนี่ยคือระดับที่เราเซตอันแรกคือเสียงอย่างเดียวนะคะ แล้วเรา นี่คือระดับหนึ่งค่ะ คือไฟกระพริบหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งระดับหนึ่งนะคะ นี่ระดับสองค่ะ ไฟกระพริบสองครั้งนะคะ ไปเลยนะคะ นี่ระดับสามค่ะ ระดับสี่ค่ะ ระดับห้าค่ะ ระดับหกค่ะ ระดับเจ็ดค่ะ แล้วเราแช่ไว้นานๆ จากระดับเจ็ดก็จะกลับมาเป็นระบบเสียงอย่างเดียวนะคะ เรามาลองอีกทีนะคะ นี่คือเสียงอย่างเดียวค่ะ เราสามารถรีเช็คได้ กลับไปอีกรอบนะคะ เสียงอย่างเดียว หนึ่งค่ะ สองค่ะ สามค่ะ อันนี้คือแล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะคะ ว่าจะเซตอยู่ที่ระดับไหน นี่คือการสอนวิธีการเซตระบบของตัวปลอกคอค่ะ